สังเกตไหมบางคนทุกครั้งมีความรัก ทุกครั้งที่มีจะมีปัญหา พอมีปัญหาชีวิต ที่เหลือทั้งหมดการงานการเงินพังพินาศราบเป็นหน้ากองตามมาทุกครั้งใครเป็นแบบนี้บ้าง เริ่มใหม่ ทุกอย่างโอเคแหละคนใหม่ ความรู้สึกใหม่ในเบื้องต้น พอสักพักมันจะเหมือนแค่เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนคนเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่แต่บทบาทเดิมๆเลยครับวนลูปเหมือนเดิม เคยสังเกตบ้างไหม ไปหาหมอดูหมอดูเขาจะบอกว่าอ๋อ มี อาภัพคู่ มีวิบากกรรมเรื่องความรัก อาภัพคู่อะไรอย่างเงี้ยเออ คนเราเกิดมามันจะไม่ให้มียังไงวะ มันจะให้เกิดมาทำไมใช่ไหมมนุษย์ก็ต้องมี ไม่มีความรักจะให้เกิดมาเป็นคนทำไม พอมันต้องมีไอ้ตัวนี้แหละหรือเปล่านะจึงเป็น ถ้าใครเข้าใจมันหรือ ผ่านโจทย์ได้เขาผ่านโจทย์หมอก็ไม่รู้นะว่ามันจะต้องระดับไหนจะต้องสร้างความเข้าใจไหมว่ารักแบบไหน หรืออะไรคือความรัก หรือวางใจแบบไหนหรืออะไรไม่รู้แหละแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน พอเข้าใจมัน ได้แค่เรื่องเดียว ที่เป็นโจทย์สำคัญในชีวิตคุณคุณจะปลดหมดทุกอย่างเลยครับ เขาบอกอะไรอะพระเจ้าเนาะพระเจ้าหรือใครไม่รู้แหละส่ง สิ่งเหล่านี้มาให้เราเพื่อเป็นการ พัฒนา คือถ้าภาษาพุทธทางเรื่องเชื่อเรื่องเวรกรรมเนี่ยกรรมเวรเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเวรกรรม เก่าที่ต้องชดใช้ถูกไหม อ่าใครเชื่อเรื่องเวรกรรมกรรมแก้ไขไม่ได้ กรรมจะต้องชดใช้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นหมอเนี่ยหมอบอกว่า โอเคแหละเรื่องกรรมพักไว้ก่อนนะเราพูดมาเยอะละ แล้วก็ไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้ามันจะเป็นโจทย์ บางอย่างที่เราจะต้อง สร้างความเข้าใจกับมันให้ได้วางใจกับมันให้ได้ ถ้าเราเข้าใจได้เมื่อไหร่ จิตใจถูกพัฒนาขึ้น ในอีกระดับหนึ่ง หมายความว่าถ้าเป็นโจทย์เรื่องความรักแสดงว่าเราขาด ความเข้าใจบางอย่างเรื่องความรัก หรือเปล่านะหรือเปล่านะ พอไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน มันไม่สามารถยกระดับของของความเข้าใจหรือจิตใจขึ้น สู่เรื่องอื่นได้เพราะเชื่อว่าความรักน่าจะเป็นพื้นฐานของ ของมนุษย์เนาะ เกิดมาทุกภพทุกชาติก็ต้องมี และถ้ายังไม่เข้าใจอยู่หมายความว่าทุกชาติของการเกิดก็จะมีปัญหาเรื่องเดิมๆ เห็นไหมครับ สอบตก ข้อสอบป สามไม่ผ่าน คุณจะต้องมาทำโจทย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราก็สนิทกับคุณครู เห็นไหมคุณครูจะรักเรามากว่า ยังไม่ให้มันผ่านหรอกเนี่ย ไอ้แค่ปสามเองยังไม่ผ่านเลย เดี๋ยวเองไปเจอโจทย์ปสี่ปห้านี่เองตายแน่ๆ อยากนั้นเลยเอง ทบทวนใหม่ดีๆเอาใหม่ๆเห็นไหม ทุกรอบของการเกิดเองก็มาเจอเรื่องเดิม เออ เองไม่คุ้นๆบ้างเหรอ ว่ามันคุ้นๆไหม เรื่องแบบนี้รักแบบนี้ หึงหวงกันแบบนี้คิดกันแบบนี้ ราวีรบรากันแบบนี้ เองคุ้นๆบ้างไหมล่ะ โจทย์มันโจทย์เดิมในนี้ เปลี่ยนแค่เวลาเปลี่ยนแค่คนเปลี่ยนสถานที่เฉยๆ ครูของเราก็คงจะรักเรามากเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรายังไม่รู้อ่ะ ที่เราจะต้องไปรู้เพื่อพัฒนา ไปสู่การไปต่อไปต่อคือไปต่อแล้วไม่กลับมานั่นแหละ มันจะไม่ต้องไปเรียนรู้ไอ้ที่ไม่รู้ให้รู้ซะ เข้าใจได้ยังความรัก เข้าใจแล้วครับ รักยังไง รักตัวเองก่อนนะครับ แล้วไงต่อก็รักคนอื่นให้เท่าๆกับรักตัวเราเอง แต่ต้องรักตัวเองก่อนนะ ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนนะ ถ้าจะรักใครเนี่ยให้รักเขาเท่ากับรักตัวเอง ชีวิตเขา มีค่าเท่ากับชีวิตเราเองเลยนะ เข้าใจได้ยังอ๋อ อ๋อเอ๊ะแสดงว่ามันไม่เรียกว่าความรักก็ได้มันเรียกว่าความ ปรารถนาดีก็ได้เนาะ หรือว่าความเมตตาที่เขาว่าเนี่ยเห็นไหม เออแสดงว่าเราเข้าใจผิด มาตลอดแล้วว่ามันจะต้องรัก มันจะต้องรักเป็นของเรา มันต้องรักแบบชั่วนิรันดร์เป็นคู่แท้เกิดทุกชาติต้องเจอกันตลอดไป